สวัสดีครับ RAYONG KOI FOOD ออกส่งข้าวปลาให้กับลูกๆของเพื่อนๆคนรักปลาคาร์ฟนะครับ เจ้าของบ้านไม่อยู่นะครับ เจ้าของบ้านไปดูงานที่กทม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่รักษาระยะห่างกันนะครับ ประตูบ้านถูกเปิดไว้รอข้าวปลานะครับ ผมมีโอกาสเข้ามาส่งก็จะทำคลิปนะครับ แบ่งปันเพื่อนๆชมกัน ที่นี่นะครับบ่อปลาคาร์ฟของคุณบีนะครับ ที่อำเภอบ้านฉาง คุณบีจะรับครั้งละ2ถุงนะครับ กำลังกินนะครับ ครบรอบหมดก็จะมาส่งกัน เด็กๆสุขภาพดีมากครับ น้ำใสแล้วก็ ปลาคาร์ฟทุกๆตัวครับร่าเริง ทำคลิปดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆคนรักปลาคาร์ฟนะครับ มีเด็กเล่น กันอยู่ข้างบ่อนะครับ4คน เป็นบ่อที่มีความร่มรื่นอีกบ่อนะครับ มีต้นจังมีต้นไม้ประดับขอบบ่อนะครับ อากาศดีครับใกล้ทะเลครับ ลมทะเลตีมา โหดูชิโร่นะครับดำสุดๆครับชิโร่ โคฮากุนะครับรวมถึงโอก้อนโอก้อนใหญ่มากนะครับ โอก้อนนี้น่าจะ60-70ได้นะครับ RAYONG KOI FOOD ครับทำคลิปดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆคนรักปลาคาร์ฟได้ชมกันนะครับ คนรักปลาคาร์ฟอีกท่านครับคุณบีครับอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับ ขอบพระคุณครับ